เช้านี้เรายังมีลมหายใจ แค่มีลมหายใจ เราก็ยังมีโอกาส โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ โอกาสที่จะทำดี และโอกาสที่จะให้อภัยตัวเอง เช้าแต่ละวันไม่ได้มาเพื่อให้เราเร่งรีบ แต่มาเพื่อให้เราเริ่มใหม่อย่างมีสติ ไม่ว่าจะผิดพลาดเมื่อวานแค่ไหน วันนี้คือกระดาษเปล่าที่เราจะเขียนชีวิตใหม่อีกครั้ง อย่าปล่อยให้ความคิดลบนำทางหัวใจ จงให้สตินำหน้า และให้ความดีตามมา เพราะคนที่เริ่มวันด้วยจิตใจดีงาม จะมีพลังไปทั้งวัน ใครทำให้เราเสียใจก็ปล่อย ใครไม่เข้าใจก็วาง เราควบคุมใจใครไม่ได้ แต่เราควบคุมใจตัวเองได้เสมอ ทุกเช้าคือพรจากฟ้า ทุกลมหายใจคือของขวัญจากธรรมชาติ ทุกความเงียบคือเสียงของปัญญา วันนี้ขอให้คุณมีพลังใจ ไม่ต้องเก่งที่สุด แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ สาธุ